ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นให้อีกแล้ว <laughs>
นี่อย่างนี้ ร่อง
เปลี่ยนยางสี่เส้นนะครับผม สี่เส้นสี่เส้น
ดูเขาตามหาพี่หรือเปล่า ที่เล็กอยู่ แจ้ง หันไปไหน
คลิปวิดีโอที่พวกเจ้างัดรถข่อยนะคนเบิ่งเป็นหมื่นหมดเด้อ
คนดูเป็นหมื่น ป้าป้าผมก็เบิ่งครับ
<laughs>
ป้าผมเอา ไอเอฟซีผู้กองเนาะเอฟซีลุงพลเนาะ
เออ ครับ
เอาเราเอา เมื่อตอนแรกกับบ้านเบิ้ล
พวก พวกเจ้างัดรถข่อยคนเบิ่งเป็นหมื่นหมดเด้อ
โดนไม่เอาอยู่ว่าแล้วจะเล่น
นี่เปลี่ยนยาง
ซีมัน แข็งแข็งมันแข็ง เก่ามากมันแข็งมันซี
มันเก่าหรือมันแข็งเนาะ
เวลาฝนตกนี่มันจะกลับถนนนะ
อืม ขึ้นหิ้งอีกแล้วล้อหาย ล้อหายล้อหายไปจ่ายเงินกัน แตกเมื่อกี้นี่ <coughs> เพิ่นว่าไหนมันแตกกว่าเมื่อกี้นี่ แต่จะว่าไหนมันแตกเมื่อกี้นี่
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่แหละครับ ลองฟังเลยล่ะนี่
สองฟังได้ปะ
แน่นครับ
อ๋อ
หมุนมันเลย
เจ้าก็ตีรถข่อยจังสั้น
สีมันบ่ออกครับ โอ้ มันมา
โอ้ ขั้นชักแตก
อันชักนอก
มันเป็นหยังคือแตกเอา
มันหมดสภาพของมันแล้วการกระแทกกันเวี่ยงรถกันเลี้ยวนะครับ
อ๋อ
หมุนมันละ
มุนเบิดแล้ว
ครับผม
อ๋อครับ อันนี้มันสำหรับการกระแทกบ่
อ่าให้บังคับพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อ
ครับกระแทกมา
เกือบบ่ได้เปลี่ยนตัวนี้
ครับไป
โอ้ ช่างอันนี้คือเขาจะตรวจสอบให้ให้หมดนะครับ ที่นี่เขาจะตรวจสอบให้หมด ดีนะครับ บริการดีมาก ถ้ารถอะไรมีปัญหาเขาก็จะสอบถามเราก่อนว่าจะเปลี่ยนไหมนะครับผม อันนี้คันชักพังอีกแล้ว โอ้มีแต่แนวได้ซ่อมตัวนี้ <laughs> เขาอู้บ่ได้ตัวนี้เขาอู้มีแต่แนวได้ซ่อมเนี่ย
ทอดมาแล้วมันเห็นเราได้ครับ
เออ
เดี๋ยว
หันคุก
เอามา อย่าง เงินเรามีอยู่นะ
เติมเท่าไหร่นี่ครับ เติมลม
ใส่สามหกครับมัน
ฮะ
อืม
สามหกกับเท่าไหร่
สามหกเท่ากันครับ
หน้าหลังเท่ากันเลยบ่
ครับผม ยกเว้นถ้าเราอยากใส่ของบรรทุกเนี่ยก็อาจจะไม่เกินสี่สิบ เลยครับ
ในลมในตัวนี่มันสามารถหาเติมบางได้ได้นี่ครับ
ก็ตามร้านทั่วไปครับแต่ถ้าปั๊มปั๊มน้ำมันอาจจะไม่มีในโตนะ
อ๋อ
ยกเว้นเป็นร้านแบบพ็อกพิกอะไรพวกเนี้ยบีควิก
อ๋อ
ที่มีตู้ไนโตรเจนอย่างเงี้ย แต่ถ้าส่วนมากตามปั๊มมันจะเป็นลมธรรมดา
แมนถ้าเติมในตัวเราไปเติมลมธรรมดาได้บ่
ได้ครับ
ได้คือเก่าบ่
ได้ครับผม ว่าเป็นอย่างแต่ว่าถ้าให้ดีเขาก็เติมในโตดีกว่า
อ๋อ
มันเป็นลมเย็นนะ
เป็นลมเย็นเนาะ เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว นี่แต่แนวได้เปลี่ยน
เปลี่ยน
อ้าว อ๋อ แตกเละเบิดเนาะ
หมดแล้ว ครับเดี๋ยว
หมุนได้แล้ว เครื่องนี้กัน
สี่ล้อ
เออ ครับอันนี้ก็เป็นการตั้งศูนย์
นอนเครื่องแปดร้อยเก้าสิบเติมเข้าไปอีกวัน
<coughs> เปลี่ยนยาง พาลูกชายมาเปลี่ยนยาง
ที่ขึ้นหลวงพ่อเข้าไป
ตอนนี้เปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็กำลังตั้งศูนย์นะครับ
บอบอยาง
บ่ยางเทิร์นครับ เอาไปก็เอาไปว่างไว้ซื้อนะแล้วจะเอาไปยัง
ครับ
ครับผม ผมสำหรับคลิปนี้เอาเสร็จแล้ว
โชคดีนะครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ เสร็จแล้วบาย